สวัสดีครับ CD4TK วันนี้มาอัปเดตข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Internet นะครับบรอดแบนด์ทั้งหลายหลายค่ายที่เขากำลังทยอยอัพ 6 เมกกัน บางค่ายก็อัพไปแล้วเป็น 5 เมก วันนี้เราก็ขอมาเริ่มกับ ค่ายของ 3BB ก่อนนะครับ 3BB 5 เมกนี้ความจริงทยอยอัพแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ใครใช้ ทีบรอดแบนด์อยู่ก็ ต้องจ่ายตังก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเราไม่จ่ายตังเขาไม่อัพให้ มันเป็นแผนการตลาดนะครับ ก็ ใครใช้เน็ต 3BB ตอนนี้อยู่ ใครมีบิลค้าง แต่ความจริงผมก็เซ็งเหมือนกันนะ เขาให้จ่ายทีล่วงหน้าเกือบ 2 เดือนเนี่ยอย่างบิลล่าสุดอย่างเดือนเนี้ยเดือนกรกฎาคม บิลเดือนสิงหากันยามาแล้ว <laughs> ไม่รู้จะรีบจ่ายไปไหน ค่ายต่อมา TOT ครับ พอรู้ว่า T Broadband อัพ ทีนี้ไม่ยอมไม่ยอม อัดเลยครับ 6 เมก ซึ่งตอนนี้ก็ทยอยอัพ แต่ว่า TOT เนี่ย น่าเกลียดอย่างนะ คือก็พูดตรงๆอะครับว่าถ้าหากเราไม่ไปติดต่อทางศูนย์เขานะครับ หรือ ทางศูนย์ที่เรา บริการเราเนี่ย เช่นไปยื่นเอกสารสำเนาบัตรประชาชนเจ้าของเบอร์นะครับ ถ้าเราไม่ไปยื่นเขาก็จะไม่อัพให้นะครับ แล้วก็ต้องเช็ค speed อีก ถ้า speed ไม่ถึง บางทีก็อาจจะมีโปรอะไรแถมๆให้โทรฟรีที่สมมติเน็ตที่บ้านได้แค่ 2 เมกอย่างเงี้ย แต่เขามีตั้ง 6 เมกแถมยังจ่ายเต็ม 590 บาทเนี่ย โดนค่าอีก 107 บาท VAT อีก 7%โอ้ยเป็น 700 กว่า ถ้า อัปเน็ตให้เราไม่ได้ เขาก็อาจจะอัดเงินให้ เช่น ให้โทรฟรีเดือนละ 490 บาท อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็ลดราคาลงสัก100ส่วนเจ้า True นะครับ confirm มาแล้ว 6 เมกแน่นอนทยอยอัพแล้วตั้งแต่ 3 สิงหาคม ใครยังไม่ได้อัพก็ คงต้องติดต่อกับทาง True นะครับ เห็นเขาบอกว่าช่วงนี้เขาพยายามทยอยอัปเดตให้อยู่นะครับกำลังปรับให้ แต่ True นี้ก็เหมือนกันนะครับ มันเสียค่าโทร 107 บาท บวก VAT บวกอะไรเดือนละ 700 กว่านิดๆ ก็ โอเคนะครับ แล้วส่วนใครใช้ speed เดิมนะครับ ได้ยินข่าวมาว่าก็จะอัพบวกเพิ่มให้นะครับ อย่างละ 1 เมก ถ้าใครใช้อยู่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปTOT เนี่ย มันจะมี 6 เมก 9 เมก 12 เมก และ 15 เมก ใครใช้ 5 เมกเดิมอัพ ผมไม่แน่ใจนะว่า speed เดิมเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยราคาก็โอเค เพราะถ้าเปรียบเทียบระหว่าง TOT กับ True เนี่ย ราคาสูสีกัน แต่ว่าทาง True กว่า เพราะว่าเขามี high speed แบบ ซูเปอร์ให้อยู่นะครับ ก็เลย ถ้าใครมีโอกาสใช้แบบ 30 เมกแล้ว 50 เมกเนี่ย จะคุ้มมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้ยังจำกัดอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลบางจังหวัดเท่านั้น เรื่อง True นะครับ ที่เขาบอกอัพ 6 เมก 599 บาทต่อเดือนเนี่ย เขาบอกเขาทยอยปรับ เป็น 6 เมกตั้งแต่ 3 สิงหาคมเป็นต้นมาเนี่ย จะดำเนินปรับความเร็วสำหรับแพ็กเกจอื่นๆในลำดับต่อไป โดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ และคาดว่าดำเนินการเสร็จสำหรับลูกค้าทุกกลุ่มประมาณสิ้นปีนี้ โอ้โห ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนลูกค้าเก่านะครับ แหมมีบอกว่าลูกค้าเก่าที่น่ารักของเราสงสัยกลัวงอนกลัวงอนกลัวหนี เพราะว่าบางที่ก็ยอมรับนะครับ ถ้าเกิดสัญญาณกระจายไปไม่ถึงเนี่ย ถ้าเกิด speed เราไม่ถึงนะครับ แนะนำย้ายเจ้าเลยครับ True ไม่ work ก็ไป TOT TOT ยังไม่ดีก็ไป T Broadband นะครับ อย่างบ้านผมเนี่ยหนีจาก พูดตรงๆอะครับว่าหนีจาก TOT มาเป็นBuddy Broadband เพราะว่าสัญญาณที่กระจายของ Buddy Broadband เนี่ยโชคดีว่าร้าน Internet ใกล้บ้านเนี่ยเขาไปเช่าสัญญาณฟรี คือเขามี3BB เนี่ยเขาจะมีแบบ ไปขอเขามา ถ้าเกิดอยากเล่นเน็ตเขาฟรีนะครับ สามารถจ่ายค่าไฟให้เขาได้ แล้วเขาจะมีเน็ตให้เราเล่นฟรี 4 เมกเดี๋ยวผมจะบอกต่อไปเอา True ให้จบก่อน เขาบอกผู้ให้บริการในราคา 599 บาทต่อเดือนเนี่ย ความเร็วจะเพิ่มเป็น 6 เมกผู้ที่ใช้แพ็กเกจอื่นๆเนี่ยจะปรับความเร็วให้อัตโนมัติเทียบเท่ากับโปรโมชั่นใหม่ ส่วนพื้นที่ที่ไม่สามารถเพิ่มความเร็วได้จะรับสิทธิพิเศษที่คุ้มค่าเทียบเท่า กับการชดเชย เช่นอาจจะแบบโทรในเบอร์ของ True Move ฟรีเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ speed เน็ตเร็วจริงๆเนี่ยก็อย่างที่ผมบอก ไปที่ช็อปหรือไปที่ศูนย์ของ Internet ค่ายต่างๆเลยครับ แล้วถามเขาเลยว่า บ้านเราเนี่ยเน็ตได้ไหม 16 เมกได้หรือเปล่า 12 เมกได้ไหม อัพแรงสุดได้เท่าไหร่ เพราะไงอนาคตเมืองไทยเนี่ยเน็ต100 เมกมันมีแน่นอนอยู่แล้วครับ อย่าไปรอเลย อย่างเจ้าเนี่ยครับ บอกว่าแพ็กเกจ4 เมกแต่จ่าย 999 จะทำยังไงล่ะเนี่ย <laughs> ทาง True ก็ตอบว่า4 เมกไอ้999 เนี่ยไม่มีนะครับ ก็เลยขอทราบเลขหมายเพื่อจะไปปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นให้มันถูก อาจจะ down ราคาลงหรือว่าอาจจะอัพเพิ่ม speed เข้าไปอะไรแบบนี้ครับ ในเท่าที่ดูใน Internet ทั้งหมดนี้แล้วนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ย ในเมืองไทยนะครับ ในการโหวตเนี่ย ทีบอร์ดแบนเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าที่แบบว่าดีที่สุดละมั้ง เพราะว่ามันไม่เสียค่าโทร 107 บาท แล้วเป็นสายแลนโดยตรงมันเลยอัพเน็ตได้เต็ม speed แล้วเขาก็สัญญาเขาก็บอกแล้วว่าระยะทางก็ห้ามเกิน 200 เมตร เพราะว่าถ้าเกิดหากเกินสัญญาเกิน 200 เมตรเนี่ยสัญญาณมันจะต่ำกว่าปกติ ซึ่งบ้านผมก็เกินไปเมตร 2 เมตรนะครับ แต่เขาก็อัดมาให้อย่างดูบ้านผมครับ อย่างที่ใช้โปร4 เมกอยู่ พอดีผมเบี้ยวเขาไม่จ่ายเขา2 เดือน พอดีเห็นบิลมันจ่ายล่วงหน้า 2 เดือนก็เลยไม่อยากจะจ่ายด้วย User Admin นะครับ Password TBB ใครอยากจะแฮกผมก็แฮกไปนะครับ อ่ะทำไมล่ะ อ๋อ เข้ามาได้แหละ เห็นไหมครับ โลโก้ 3BB อันนี้อัพ <laughs> ผมไม่อยากบอกเลย คือผมไปโวยเขานะครับ ตอนนี้เขามาติดตั้งว่า upstream ผมอะมันไม่ได้ 1024 เขาก็เลย อ๋อ งั้นปล่อยให้แรงๆเลย เพราะพอดีระยะไกล เขาก็เลยให้มา 4 เมกกว่า <laughs> ตอนนี้ยังไม่ใช่เมกนะครับ ถ้า 5 เมกมันต้อง 5,000 กว่าครับ แต่เรื่องของการตั้งค่าหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ผมใช้ Windows 7 แล้วมันก็ ติดตั้งของมันเองอะเสียบปลั๊กเสร็จหมดเปิดเล่นได้แล้ว <laughs> ไม่ต้องมี IP อะไรให้ปวดหัวเหมือนสมัยก่อน โอเคนะครับ เรื่องเน็ตก็น่าจะเข้าใจกันยังไง ใครใช้ 3BB เห็นว่ายังเป็นแค่ 5 เมก อิจฉา TOT 2 เป็น 6 เมก ก็คิดว่าเราไม่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าค่าโง่ 107 บาทนะครับ เพราะว่าบางคนไม่ได้ใช้โทรศัพท์บ้านเลย <laughs> หรือถ้าเกิดบางคนแบบใช้คู่กันแบบเฮ้ยมันคุ้มนะ แบบโทร 3 บาทอย่างเงี้ย โทรไปบ้านคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมก็เห็นเขาใช้มือถือกันหมดทั่วประเทศแล้วล่ะ <laughs> ถ้าเป็นไปได้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาแชร์เรื่องโปรมือถือมาให้ฟังกันนะครับ เห็นช่วงนี้มีโปรดีๆเข้ามาอีกเยอะเลย ยังไงสงคราม Internet ตอนนี้มันยังอยู่นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจช่วยกับเพื่อนๆทุกคน หากใครสนใจเรื่องของ Internet แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยเกาะติดให้ละกัน แล้วใครมีข่าวๆก็มาบอกกันได้ที่ 64TK TV นะครับ หรือที่เว็บไซต์ 64tk.com/tv สมัครสมาชิกก่อนนะครับ จะคอมเมนต์ได้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย